รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ทันสื่อ กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของสื่อประเภทต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้คิดตามอย่างมีวิจารณญาณและรู้เท่าทัน เพื่อจะใช้งานสื่อได้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่ตกเป็นเหยื่อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับทุกวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทันสมัยและใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับเด็กเองก็สามารถใกล้ชิดและเข้าถึงเทคโนโลยีได้ไม่น้อยกว่าผู้ใหญ่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าความสะดวกสบายแบบนี้ไม่ได้นำมาซึ่งคุณประโยชน์อย่างเดียว เพราะบางครั้งโทษที่ตามมาก็ร้ายแรงไม่แพ้กันครับ
อืมพี่ซีพี่ซี
นะ
เดี๋ยวเกมต่อไปพี่ซีไปทางซ้ายนะ
ได้
ฝัน
อืม
เดี๋ยวฝันไปทางขวาโอเคปะ
ได้แล้วไงต่อ
อืม
เราไปรอตรงนั้นน่ะยังไม่ต้องทำอะไรนั้นน่ะไปรอไปก่อน
อืมอืมอืม
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะจะเข้าไปตรงกลางเอง
อืม
โห เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนละเกมกันไหมเนี่ย
อืม
ทำไมอ่ะพี่
อืม
เออเริ่ม
วางแผนอะไรทั้งวันเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะวางแผนไปครึ่งวันแล้วอ่ะโอ้ยปวด
เออ เออ
เฮ้ยมันก็ต้อง
งงนะเนี่ย
วางแผนหน่อยดิพี่ผมบุกเข้าไปตรงกลางไงพี่แล้วก็พี่ประกบคือทั้งสองคนอ่ะประกบซ้ายขวาเข้าใจป่ะเพราะว่าผมสำคัญที่สุดในเกมแล้วก็คราวนี้ผมก็ต้องแบบเรียกพวกมาในเกมอีกมันเป็น support ผมเพื่อจะบุกป้อมนี้ป้อมนี้มันตียากสุดแล้วพี่เข้าใจป่ะว่ามันมีไฟข้างบนเราต้องแบบว่าวนๆตัวเข้าไปในถ้ำมันถ้าเกิด เล่นเลยก็ได้เล่นเลยก็ได้ไม่ต้องละ
นะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเล่นเล่น
เล่นล่อแบตหมดล่อ
โอ้ยเล่นเหอะไม่ต้องวางแผนแล้วก็ได้เล่นบุกไปเลยเหอะอ่ะบุกเลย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 โอ้ยบุกเลยบุกเลยโอ้ย
ไป
เฮ้ย ขยับไม่ได้ เอาหน้าจอเป็นไรอ่ะ เอา เอาโฆษณาเด้ง เฮ้ย
โอ้
แป๊บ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 
มา
แพ้หรอก
มาเข้าไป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 
เฮ้ยมา เฮ้ย
อะไร
มาอีกแล้ว
โอ้
ไงอ่ะ
อะไรของแก
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
เข้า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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
โอ้ย
โอ้ แพ้อีกแล้ว โอ้นี่ตลอดเลยเป็นอะไรเนี่ย
อุตส่าห์เล่นด้วยเนี่ย
จะมาโทษผมได้ไงก็โฆษณามันเด้งมัน pop up ขึ้นมาอย่างงี้ใครจะไปเล่นเกมได้นี่ไงดูดิ
โหให้ดาวน์โหลดด้วยอ่ะ
โอ้ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยแต่หน้าเหมือนฝันอยู่นะ
บ้าบ้าบอ
โอ้โหไม่บอกพี่ตั้งแต่แรก จะได้หาวิธีปิดให้
ทำยังไง
เนี่ยแม้ทำทีมแพ้
แล้วทำไมเขาหน้าเหมือนฝันนะ
เลี้ยงหมูทะเลย
ทำไมหน้าเหมือนฝัน
ไปแอบถ่ายมาเหรอ
ใครที่เล่นอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ คงเคยนะครับว่าบางทีมีหน้าต่างโฆษณาโผล่ขึ้นมาทางด้านขวาด้านซ้ายด้านล่างด้านบนบ้าง เห็นแล้วเราก็เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจ บางครั้งจะเลื่อนเมาส์ไปปิด ดันไปกดคลิกชมลิงก์นั้นขึ้นมาซะอีกแน่
เคย
เคยครับ เคยเล่นเกมแล้วมีโฆษณาปรากฏขึ้นมา
มี เคยเล่นนะ แล้วก็มีโฆษณาปรากฏ
เคยครับ
มีค่ะ
บ่อยค่ะ
มันไม่น่าขึ้นมา หนูว่ามันน่ารำคาญอะ
รู้สึกรำคาญค่ะบางทีเล่นๆอยู่ก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอีกอย่างก็ไม่ค่อยได้สนใจพวกโฆษณาเหล่านั้นอยู่แล้วนะคะ
น่าเบื่อครับ น่ารำคาญ
ไม่ได้สนใจเลย
รู้สึกว่า รกแล้วก็รำคาญมากเลย
เหมือนประมาณว่าบางทีก็เล่นๆอยู่ก็ต้องหยุดเกมแล้วก็มากดโฆษณานั้นออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
หนูรำคาญอะ ไม่ชอบเลยมากกว่า แบบเล่นๆแล้วแบบเพลินๆแล้วเหมือนมีอะไรมาขัดจังหวะทำให้แบบ อารมณ์มันไม่ต่อเนื่อง
จริงๆไม่เป็นคนที่ไม่ชอบเลยนะครับที่เดียวที่เราอยู่ดูชูบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีโฆษณา มีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมบล็อกโฆษณา ก็อาจจะดาวน์โหลดพวก plugin ของในตัว Chrome อะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปบล็อกไม่ให้มีโฆษณาก็ได้นะครับส่วนใหญ่จะลงในเครื่องก็ลงโปรแกรมตัวนี้อยู่
ปิดครับ ปิดโฆษณา
ถ้ามีปุ่มปิดก็จะปิดครับ เพราะมันบดบังพื้นที่ในการเล่นเกม
กดกากบาทออกค่ะ
ก็บางทีก็กดทิ้งไป แต่ว่าบางตัวก็กดไม่ได้ก็ต้องรอให้โฆษณานั้นจบไปครับ
บางทีถ้ามันมีประโยชน์เราก็ดูนะ หยุดเกมไว้ก่อนแล้วก็มาดูโฆษณานี้ ถ้าไม่มีประโยชน์เราก็กดทิ้งไปเลย
บางอันมันก็ต้องรอให้นับถอยหลังแล้วถึงจะกด บางอันก็ ต้องรอให้มันเล่นนะพี่เกือบครึ่งครึ่งนาทีอะก็คือต้องรอถ้าเขาให้รอก็ต้องรออะไรเงี้ย
กดทิ้งกดกากบาท
เออยิงเลย ไว้ติลี่
ยิงอยู่
โอ้ยเล่นไปมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ฮิวเลยจ้ะ
เฮ้ย แพ้เลย จะฮิวไม่ฮิวเนี่ยทีมเดียวกันเปล่า
ละเล่นละเล่นอย่างนั้น
โอ้โห แพ้เลยเนี่ย ตาหนึ่งแล้วกันทั้งนั้นน่ะ
เอาให้ชนะคนอื่นก็บ้างนี้
เริ่มใหม่ สู้ๆ
นี่ตัวนี้เลยนี่
โอ้
ฮะอะไรพี่ซีจะไประเบิดป้อมเหรอ
เฮ้ยป้อมข้างหน้าไงป้อมข้างหน้า
ป้อมนั่นน่ะยิงเลยยิงเลย
ลุยลุยลุยนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ก็ไม่ขาวนะ
อะไรขาวเฮ้ย พี่ซีเขาเล่นเกม กับพวกเราอยู่ป่าวอะไรขาวๆ
เกม แอบดูหน่อยดีกว่า แก
เฮ้ยพี่ซี
ดูอะไรอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
ไอ้ที่เรื่องไอ้ลำบอกจักรเป็ดไอ้ถั่วลิสงไอ้ถั่วงอก
ก็มันเด้งมา นี่จะปิดก็ปิดไม่ทันเนี่ย
บุกป้อมจะกินไม่บุกเหรอครับ โอ้ ดูดิ พี่ผมไม่คิดเลยนะว่าพี่ซีเป็นคนแบบเนี้ย เว็บอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนแบบนั้นนะ เขาไม่ได้บอกกูได้กูได้
พูดอะไร
เอาโทรศัพท์มาเป็นการลงโทษเอามา เอาโทรศัพท์มา
เข้าซีเว็บอะไร
โอ้ โห ดูดิ
หลอกให้เรายิงป้อมอยู่ได้นี่ก็ไปยิงอย่างอื่น
แล้วมันเด้งมาได้ไงอ่ะเนี่ยดูดิ
ตอนเนี้ยแกเด้งแทนละ
เอ้า
ไม่ต้องเล่นหิวข้าว
สรุปเว็บอะไร
ไปกินข้าวกัน
โฆษณาต่างๆที่ว่าเหล่านี้เนี่ยมักมาในรูปแบบของลิงก์ที่จะเชื่อมโยงไปสู่หน้าเพจแอปพลิเคชันนะครับการเข้าสู่การขายของต่างๆนานาหรือบางทีเนี่ยก็เชื่อมโยงไปสู่ภาพและวิดีโอลามกอนาจารได้ด้วย
สื่อที่ลามกอนาจารก็ต้องนิยามครับว่าลามกอนาจารก่อนนะว่าแปลว่าอะไรนะครับในความเข้าใจของผมลามกอนาจารก็คือเนื้อหาอะไรก็ตามนะที่ขัดกับศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีของสังคมนั้นๆที่เป็นบรรทัดฐานนะครับในแต่ละสังคมอาจจะมีบรรทัดฐานที่ต่างกันเช่นในประเทศทางตะวันตกกับประเทศบ้านเรานะเมืองไทยเมืองพุทธนะก็ควรจะมีมาตรฐานที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำสื่อต่างๆเนี่ยหรือว่าเนื้อหาต่างๆนะที่มีลักษณะของการขัด ต่อศีลธรรมอันดีเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดผลเสียในเชิงลบกับ สภาพแวดล้อมโดยเฉพาะกับเยาวชนที่ยังขาดวุฒิภาวะในการรับสื่อ นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือสื่อเนี่ยมักจะนำเอาสื่อลามกอนาจารซึ่งอาจจะไม่ใช่สื่อที่เป็นแบบผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าดึงดูดทางเพศนะยั่วยวนทางเพศเนี่ยเอามาใช้ซึ่งอาจจะสร้างขึ้นมาหรือเลียนแบบจากประเทศทางตะวันตกก็ได้แต่ว่าหารู้ไหมว่านะครับจะมีผลเสียในระยะยาวต่อเยาวชนและสังคมนะ ด้วยการที่ทำให้เด็กเนี่ยหนึ่งอาจจะเกิดการเลียนแบบได้นะครับแล้วก็สองทำให้มาตรฐานของศีลธรรมในจิตใจคนเราเนี่ยตกต่ำลงนะครับกลายเป็นว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องดีเรื่องเซ็กซี่เป็นเรื่องน่าส่งเสริมนะครับเรามีจัดอันดับรางวัลดาวเซ็กซี่ยอดเยี่ยมมีใครจัดอันดับนางเอกยอดกตัญญูยอดเยี่ยมไหมไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังในการที่จะนำเสนอเนื้อหาทางเพศนะครับซึ่งอาจจะไม่ถึงกับลามกอนาจารแต่ว่าเข้าข่ายในการยั่วยุทางเพศนะทำให้เกิดกรณีตัวอย่างหรือว่ากรณีที่เลียนแบบได้โดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยนะคิดว่าเรื่องทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องเปิดเผยเป็นเรื่องที่ยอมรับได้แล้วก็สามารถที่จะมีพฤติกรรมทางเพศนะที่สามารถที่จะเปิดเผยแล้วก็ยอมรับได้มากขึ้นซึ่งทำให้วัฒนธรรมของสังคมบ้านเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปได้ในอนาคต
ถ้าสมมุติว่าผู้รับสื่อเป็นผู้ที่โตแล้วมีวุฒิภาวะก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงอะไรนะครับแต่ในกรณีที่เยาวชนเป็นผู้ใช้สื่อแล้วต้องพบเจอเรื่องราวของสื่อลามกอนาจารแบบนี้เนี่ยพ่อแม่ก็คงจะเป็นห่วงเป็นแน่แท้นะฮะแล้วแบบนี้เรามีวิธียังไงที่จะป้องกันไม่ให้เยาวชนตกเป็นเหยื่อของสื่อไม่ดีเหล่านี้ได้บ้างครับ
เราต้องระวังอย่าให้น้องเขาจับได้
จับอะไรได้เหรอ
จับได้ว่าเราซุ่มดูพฤติกรรมน้องเขาอยู่อะสิ
พูดเป็นเล่นเนี่ย ตามจับขนาดเนี้ยเขา
โอ้ยเมื่อยตัว
พูดเป็นเล่นไปฝันตามจับขนาดนี้เขาจับไม่ได้เลยเนอะฮะหน้าชนตูดที่เราเนี่ย
โอ้
ว่าเราจะน้องเขาอะเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องเขารู้เปล่า
ฝัน นี่แกจะไปตามเขาอีกนานปะเนี่ยเหนื่อยแล้วพอแล้ว
แกจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันน้องแกนะนี่เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนงานการไม่ทำเลยเห็นไหมเนี่ยติดหนักเลยนะ
อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปเอาเสื่อมาปูนอนเฝ้ามันทั้งวันด้วยกันวันๆไม่ต้องทำการทำงานอะไรแล้ว
แกบ่น เอาเดี๋ยวเขารู้ตัว
รู้ตัวเหรอนี่น่าจะพาเขาไปตรวจสายตามากกว่านะอยู่ใกล้ขนาดนี้จะไม่เห็นไง
พี่ ผมเห็นนะ นี่พี่จะตามผมอีกนานไหมนี่ผมอึดอัดมากเลยนี่ผมเล่นเกมไม่สนุกเลยนะเพราะพวกพี่สองคนตามผมมาเนี่ย ไม่โอเคนะครับ แล้วดูสิครับพวกพี่ไม่มีอะไรทำกันหรอครับไปตามผมทั้งวันแล้วนะ
เห็นไหมล่ะไม่โอเคเลยโดนจับได้เลยอ่ะ
เราว่าน้องเราโดนผีสิงอะ
ใช่
ก็แกเสียงดังอะ
ผมโมโหแล้วผมจะโมโหแล้วนะผมจะโมโหผมจะขึ้นแล้วนะ
โอเคโอเค ยักย้ายยักย้าย อย่าโมโหนะ อย่าโมโหนะ
ไม่ตามเราก็ได้
ไปกลับบ้านกันปะ
บ้าใครจะไปตาม
เออใครตามไม่มีใครตามเลยเขามาเด็ดมะม่วงกันตรงนี้
ได้คิวคิว
โอ้โห แบบนี้คงจะไม่ไหวนะฮะ คนที่ถูกจับตามองก็อึดอัดแย่ ส่วนคนที่ต้องตามดูนี่ไม่เป็นอันทำงานทำการพอดีครับ แบบนี้เราจะมีวิธีป้องกันเยาวชนอย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสื่อเหล่านี้บ้างไปฟังทัศนะกันดูครับ
ให้เขาเสพสื่อได้ครับ แต่ว่าก็คือต้องมีการแนะนำ
ไม่มี ผมบอกเลยไม่มี เหตุผลคือไม่ว่าคุณยิ่งคุณพยายามปิด มันก็จะพยายามมีคนที่จะพยายามไปคุยมันขึ้นมา ในทางตรงข้าม ทำไมเราไม่ให้ความรู้เขา ดูได้ ไม่ใช่เรื่องผิดนะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ย เป็นเรื่องที่คุณต้องปิดกั้นกันอีกต่อไปละ ทุกคนก็เคยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่า เขาเรียกว่าจัดหาความองค์ความรู้ให้เหมาะสมกับวัยแค่นั้นเอง การดูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรในสายตาผมนะ ในความรู้สึกอย่างนั้น คือถ้าคุณยิ่งปิดกั้น มันจะยิ่งมีคนพยายามที่จะค้นหามันให้เจอ
อันนี้เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นสิทธิของบุคคลของคนคนนั้นนะคะเราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้แต่ว่าการดูสื่อประเภทนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ เรา ก็แล้วแต่ความคิดของเขาอะค่ะ
หนูว่าสมัยในอินเทอร์เน็ตมันไวมาก สิ่งที่จะป้องกันคือ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ครอบครัวด้วยแหละค่ะอย่างหนึ่งที่จะแบบสอนเขา
ตัวนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาค่อนข้างที่ คิดหนักนะครับคิดหนักมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์เด็กทุกคนสามารถเข้าได้ ออนไลน์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์เข้า PC แล้วในมือถือคนเลยเนี่ยถ้าถอยไปไหนปุ๊บก็เข้าได้หมดในเรื่องของการป้องกันเนี่ย นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าจะยากช่วงเนี่ย ICT นะครับเขาก็มีการบล็อกเว็บพวกเนี้ยแต่ว่าปัญหาคือ มันบล็อกไม่หมดนะผมว่าบล็อกไม่หมดเราจะไปห้ามเด็กไม่ให้เข้าเลยมัน ก็อาจจะห้ามไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะเรียนรู้ยังไงให้เขาให้ถึงเว็บนี้นะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับอาจจะให้ความรู้เขาควบคู่ไปด้วยดีกว่านะครับไม่ได้ส่งเสริมให้เข้าไปในเว็บอนาจารเว็บอะไรเงี้ยแต่ว่า เด็กเข้าไปแล้วให้มีความรู้นะครับ ให้มีผู้ปกครองอะไรเงี้ยคอยชี้แนะคอยอะไรนะครับ บางที ผมก็มันก็เป็นปัญหาที่ควบคู่มากับสังคมไทยเยอะนะครับว่าเรื่องของ การเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาอะไรเงี้ยถ้าคนในครอบครัวเราเนี่ย ส่วนใหญ่การพูดคุยกันในครอบครัวเนี่ยผมว่ามัน อาจจะเริ่มจากจุดในครอบครัวก่อนเล็กๆก่อนว่า เรียก ลูกหรือเรียกน้องเข้าไปคุยอย่างเงี้ยฮะดูได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าอาจจะต้อง ครับมีความรู้มีอะไรเงี้ยบางทีเด็กอาจจะอยากรู้อยากลองเงี้ยแล้วแบบไปทำผิดๆอะไรเงี้ยอย่างไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรปัญหาเรื่องของ การท้องก่อนวัยอันควรเงี้ยก็ที่เราก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้
ก็ต้องถ้าเป็นอยู่ที่ช่วงว่าเด็กคืออายุเท่าไหนถ้าเป็นช่วงที่เรียนรู้ก็คือ ก็ให้ดูแต่ว่าก็มีการแนะนำ
ข้อแรกนะ เตือนเขาก่อนดูเขาก่อนว่าเขาเป็นแบบคือยังไงคือคำว่าเด็กหรือคนในบ้านโอเคผมแยก2กรณีนะเด็กก็เรื่องนึง <laughs> ถ้าเด็กเราอาจจะต้องให้ความรู้เขานิดนึงว่าโอเค ตอนนี้คุณยังอายุน้อยอยู่ไม่ควรดูแต่ดูได้เพื่อศึกษาอย่าไปหมกมุ่นนานแต่ถ้าคนในบ้านอาจจะโตแล้วผู้ใหญ่แล้วผมก็ปล่อย
ตักเตือนว่ามันไม่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เราคงไม่สามารถห้ามเขาได้อะ
ก็น่าจะตักเตือนแล้วก็ พูดสอนให้เขาคิดเองมากกว่าที่เราจะ บอกให้เขาทำมาก เพราะว่าถึงเราบอกไปเราก็ได้แค่บอก ให้เขาคิดเองดีกว่า
ถ้าเป็นน้องก็อาจจะเข้าไปพูด ไปเตือน มันไม่ดีอ่ะไม่อยากให้ดู <laughs>
ครอบครัวเนี่ยก็คงจะต้องดูแลนะเพราะว่าพ่อแม่สมัยนี้ก็มีเวลาให้ลูกน้อยแล้ว สื่อลามกอนาจารสมัยนี้มันเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับแค่คลิกเดียวก็เข้าถึงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลลูกหน่อยนะครับว่าลูกเนี่ยเสพอะไรในแต่ละวันนะบางทีลูกของท่านท่านอาจจะคิดว่าก็ดูทั่วไปเล่นเกมอะไรธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้สื่อลามกอนาจารมันเข้ามาหาลูกท่านเองโดยที่ลูกท่านไม่ต้องเข้าไปหามันนะครับขึ้นมาในรูปแบบของโฆษณา pop-up หรือว่า อะไรก็ตามที่มันเข้ามาถึงตัวลูกได้นะเพราะฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองต้องสร้างความเข้าใจนะแล้วก็ดูแลลูกถ้าเกิดว่าพบเนี่ยก็ต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ หน่วยที่2ที่มีผลนะครับก็คือภาครัฐนะในเรื่องของการกำกับดูแลอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคอยเข้มงวดติดตามเพราะว่าตอนนี้มันแพร่กระจายเยอะมากนะแล้วก็ส่งผลต่อ ศีลธรรมในใจของเยาวชนเนี่ยนะหน่วยงานที่อย่างเช่นปอท.หรือว่าหน่วยงานที่คอยควบคุมเนี่ยต้องคอยดูแลให้ดีนะครับส่วนในการที่จะสร้างให้เยาวชนเนี่ยนะครับมีจิตสำนึกรู้ดีมากขึ้นเนี่ยนะภาครัฐก็ต้องพยายามสนับสนุนสร้างโครงการในการที่ทำให้เยาวชนเนี่ยเกิดจิตสำนึกที่ดีภาคประชาชนก็สำคัญนะครับภาคประชาชนเนี่ยจะมีส่วนในการช่วยสอดส่องนะเพราะภาครัฐเองเนี่ยมีคนไม่มากหรอกครับนะแต่ว่าคนที่ดูแลได้ดีที่สุดนะก็คือภาคประชาชนที่จะคอยดูแลนะครับนอกเหนือจากแค่สื่อที่เป็นลามกอนาจารที่ผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าสื่อกระแสหลักเนี่ยหรือว่าสื่อพวกเราก็ตามนะครับคนใช้ทั่วๆไปเนี่ยในโซเชียลเนี่ยเขามีการแชร์ภาพอะไรที่มันไม่เหมาะสมเป็นภาพลามกอนาจารไม่ใช่แค่เราเห็นนะ เยาวชนก็เห็นด้วยนะครับในการแชร์ไปเนี่ยคนที่เป็นเพื่อนถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยก็สามารถเห็นด้วยเดี๋ยวนี้มันมีเพจไลฟ์เต้น live show อะไรเงี้ยนะครับถ้าเห็นเนี่ยก็ต้องช่วยกันมันจะมีปุ่ม report ได้นะครับหรือว่าร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยขบวนการตาสับปะรดก็จะช่วยกันดูแลนะจะเข้มแข็งมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเองตัวเยาวชนเองนะครับก็ต้องรู้เท่าทันนะครับไม่ใช่ว่าเราปล่อยไปตามกระแสอารมณ์หรือว่าฮอร์โมนใช่ไหม แต่ <laughs> เราต้องรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเรานะครับแล้วมันจะมีผลในทางที่ดีหรือไม่ดีกับเรานะครับไม่งั้นจะกลายเป็นเราไปหมกมุ่นแล้วก็เสียเวลาสื่อเองเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกนะครับมีข่าวอะไรหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจารเนี่ยสื่อต้องมีจิตสำนึกในการไม่สนับสนุนไม่โปรโมทนะครับไม่ทำให้คนคนนั้นดังขึ้นมาหรือว่าเอามาแชร์ต่อบางทีสื่อชอบข้ออ้างว่าคนอยากเห็นหรือว่า เอาคลิปมาแชร์เพื่อจะวิจารณ์นะครับแต่คนก็เห็นอยู่ดีนะครับอย่างเช่นสนั่นเน็ตสาวโชว์ไลฟ์อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันผมว่ามันไม่มีผลดีอะไรเลยนะครับอาจจะนำข่าวมาแต่ไม่ต้องนำภาพไม่ต้องนำคลิปมาได้ไหมนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามีเยาวชนที่ได้ดูภาพลามกอนาจารนะครับตรงนี้เนี่ยนะภาครัฐหรือว่าผู้ปกครองเองก็ต้องมีคำแนะนำในการรับมือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คงปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราจะมาห้ามให้เด็กขังอยู่ในห้องอย่างเดียวไม่ได้นะครับมือถืออย่างที่บอกนะครับคลิกเดียวก็พบเห็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีวิธีการในการที่พูดคุยให้คำปรึกษานะครับพ่อแม่ควรจะคุยกับลูกยังไงเมื่อเห็นลูกดูหนังโป๊สมมตินะครับในการพูดคุยไม่ให้เขารู้สึกว่าเขาผิดนะกลายเป็นว่าเก็บกดทางเพศอีกนะเพราะฉะนั้น ทำยังไงให้เรื่องเพศพูดคุยเรื่องเพศเป็นอย่างสร้างสรรค์นะเพศศึกษานะครับไม่ก่อให้เกิด ความเบี่ยงเบนหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศนะครับจนจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆเช่นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรท้องไม่พร้อมต่างๆนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะแต่ผมว่าเป็นเรื่องของทั้งสังคมที่ต้องช่วยกันดูแลนะเพราะผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยลูกหลานพี่ป้าน้าอาและญาติพี่น้องของคุณไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม
ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเป็นเพียงแนวทางในการปฏิบัตินะครับท้ายที่สุดแล้วเราก็นำไปเลือกปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละคนดีที่สุดนะฮะว่าแต่ว่าในบ้านเมืองเราเนี่ยมีกฎหมายที่ป้องกันผู้ใช้งานจากสื่อเหล่านี้บ้างหรือเปล่าลองไปฟังจากผู้รู้กันครับ
สื่อที่เป็นสื่อลามกนะครับสื่ออนาจารที่เป็นสื่ออนาจารเด็กนะครับที่ <coughs> ปัจจุบันเนี่ยใครครอบครองนะครับใครครอบครองเนี่ย มีความผิดละการครอบครองหมายถึงว่าคุณจะต้องอยู่ในมืออย่างเช่นเป็นเอกสารเลยเงี้ยเป็นหนังสือเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นการครอบครองแต่ดูในอินเทอร์เน็ตอาจจะยังไม่เข้านะครับในอดีตเนี่ยเราบางทีเราไม่ใส่ใจกันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากมีกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยกำหนดไว้ชัดว่าต่อไปนี้เนี่ยใครครอบครองสื่อละอนาจารเนี่ยมีความผิดละนะครับแล้วก็ที่จะมีคนที่จะมีเรื่องของการครอบครองเนี่ยนะครับจะมีบทลงโทษนะครับคือจำคุกเยอะมากนะครับคือ5ปีเลยนะครับแล้วก็ปรับถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ในกรณีที่พวกประเภทมีแล้วนะครับแต่ส่งต่อ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็จะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง7ปีเลยนะครับแล้วก็ปรับสูงสุดถึง 140,000 บาทและตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องการทั้งจำทั้งปรับนะครับในกรณีที่เป็นเพื่อการค้า ไอ้อย่างเงี้ยจะหนักขึ้นนะครับเพื่อการค้าแล้วก็มีการแจกแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับเป็นสื่ออนาจารลามกเด็กเนี่ยนะครับตรงนี้มีโทษหนักมากนะครับคือจำคุกสูงสุดถึง10ปีนะครับก็ต้องบอกว่าบางทีมันเป็นพวกคนผลิตอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะจับในแนวพวกคนผลิตคนจัดจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับก็วิธีการจริงเราหนึ่งคือถ้าเป็นพ่อแม่ก็คงจะต้องดูเรื่องในอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะต้องมีทำบล็อกเอาไว้ไม่ให้เข้าเว็บพวกแนวนี้นะครับและพวกสื่อต่างๆพวกเอกสารเนี่ยเราคงอาจจะต้องขอลูกดูบ้างนะครับเพื่อที่จะกันได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับพวกการ์ตูนอะไรเนี่ยที่เป็นเอกสารเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมากับเรื่องนิยายซึ่งเราอาจจะ เข้าไม่ถึงได้นะครับตรงนี้ก็ต้องใช้เราเป็นครอบครัวคงต้องใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าเราเห็นว่ามันมี แหล่งที่ทำสื่อลักษณะนี้นะครับสื่ออนาจารลามกเด็กเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับอาจจะบอกตำรวจอาจจะชี้เบาะแสให้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจก็มีหน้าที่ที่ต้องไปจับอยู่แล้วนะครับผู้ใหญ่ต้องใช้วิจารณญาณในการที่ เราจะควบคุมสิ่งนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเด็กของเรานะครับเพราะว่าเด็กของเราเนี่ยมันคืออนาคตของชาติด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับหวังว่าข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอในรายการวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะป้องกันบุตรหลานไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับสื่อลามกเหล่านี้และไม่ให้ทำผิดกฎหมายโดยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับและวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายเช่นเคยกับรายการรู้ทันสื่อครับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะรับชมรายการของเราย้อนหลังคลิกไปได้เลยที่ www.etvthai.tv รวมถึงท่านใดที่อยากจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารเสนอแนะข้อติชมในรายการของเราก็ส่งมาได้ที่ข้อมูลซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมตูนวรัตน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีทุกท่านครับ